วิธีทำบุญในทางพระพุทธศาสนามีกี่วิธี สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีนะครับ วันนี้หยิบประเด็นในเรื่องของคำว่าบุญมาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งตามปกติแล้วพี่น้องพุทธศาสนิกชนนั้นก็ทราบดีอยู่แล้วครับว่า เวลาไปทำบุญที่วัดเนี่ย เราก็เรียกว่าบุญบุญนะครับ คราวนี้วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันครับว่าวิธีการทำบุญหรือว่าช่องการทำบุญในหลักทางพระพุทธศาสนานั้นมีธรรมหรือว่าไปตักบาตรพระสงฆ์
เราไปถวายเครื่องไทยธรรม
หรือว่าไปทำบุญถวายสังฆทานเราก็เรียกกันว่าได้บุญได้บุญได้บุญนะครับเป็นคำพูดและก็เป็นสภาวะธรรม จริงๆแล้วบุญนั้นคืออะไร ผู้รู้ท่านได้ให้ความหมายคำจำกัดความไว้อย่างนี้ครับว่า คำว่าบุญเนี่ยมาจากภาษาบาลีก็คือคำว่าบุญญะนี่แหละ แปลว่า เครื่องกระทำความดี เครื่องชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ เครื่องกำจัดสิ่งเศร้าหมองภายในจิตใจของเราให้หมดไป นั่นก็คือคำว่ากิเลส ซึ่งกิเลสนั้นจะมีมูลเหตุมาจาก ความโลภความโกรธและความหลงเรียกว่าอกุศลมูลครับท่านผู้ชมครับ เป็นเครื่องหรือว่าเป็นบ่อกเกิดทำให้เกิดกิเลส เพราะฉะนั้นการที่เราไปทำบุญเนี่ยก็หมายความว่าเราไปสละกิเลสที่อยู่ในใจของเราเนี่ยออกไปหรือว่าให้น้อยที่สุด วิธีการนี้ในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าวิธีการทำบุญ ก็คือช่องทางในการทำบุญนั่นแหละครับท่านผู้ชม วิธีการหรือช่องทางที่ทำแล้วเรียกว่าบุญในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าบุญญกิริยาวัตถุ10ครับก็คือมี10ช่องทางนะครับท่านผู้ชมวันนี้พูดผิดพูดถูกอากาศร้อนหรือเปล่า ขออภัยท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับ ก็คือ วิธีการทำบุญในทางพระพุทธศาสนาเราเรียกว่าบุญญกิริยาวัตถุ10ครับมีอะไรกันบ้างข้อที่1เลย ซึ่งทุกท่านนั้นคาดว่าคุ้นเคยกันอยู่แล้วก็คือคำว่าทาน ทานะแปลว่าการให้ เช่นการให้ข้าวของเงินทองการไปตักบาตรพระสงฆ์การช่วยเหลือผู้ยากไร้ทั้งหลายนะครับอาจจะเป็นข้าวปลาอาหารเสื้อผ้าอาภรณ์ก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมเราเรียกกันว่าการให้การบำเพ็ญลักษณะเนี่ยเราเรียกว่าทานคือการให้ ก็คือเป็นวิธีการทำบุญอย่างหนึ่ง ข้อที่1เนี่ยเมื่อเรา ทำทานไปแล้ว ทำบุญไปแล้วก็จะส่งผลให้คนทำคือตัวเราเองเนี่ยเกิดความ เอิบอิ่มใจปลื้มใจปีติใจ โดยเฉพาะการได้ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ที่ เรียกได้ว่า อยู่ในฐานะที่ ค่อนข้างที่จะขาดแคลนหน่อยว่างั้นนะครับเช่นเราได้ให้เสื้อผ้าเขาได้ให้ข้าวปลาอาหารเขาไปนะรู้สึกมันภูมิใจเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมเรียกว่าความเอิบอิ่มใจข้อที่1คือทานนะครับข้อที่2ครับก็คือรักษาศีลห้า ศีลห้าเนี่ยเป็นคุณธรรมพื้นฐานของความเป็นมนุษย์เราอยู่แล้ว ซึ่งเป็นคุณธรรมที่แยกคน ให้แตกต่างจากสัตว์นะครับถ้าคนไม่มีศีลห้า ท่านผู้รู้ท่านบอกว่าไม่ต่างอะไรกับสัตว์เลยเพราะฉะนั้นศีลห้าจึงเป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานที่ทำคนให้แตกต่างจากสัตว์นะครับ ซึ่งคำว่าศีลเนี่ยก็คือแปลว่าปกติ ปกติทางใดบ้างล่ะปกติทางกายไม่เบียดเบียนกัน ปกติทางวาจาไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อนะครับเป็นคำที่ต้องเป็นปิยวาจานะครับ ข้อต่อมาก็คืออะไรครับก็คือปกติทางใจ ปกติกายปกติวาจาปกติใจใจปกติอย่างไรก็คือคิดดีใฝ่ดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อเราดีหรือปกติทั้ง3ประการนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเช่นเดียวกันนะครับ และใครก็แล้วแต่ถ้ารักษาศีลห้าเป็นนิจอธิษฐานจิตเป็นประจำก็จะกลายให้ก็จะมีอานิสงส์ทำให้เป็นคนเยือกเย็นสุขุมไม่วู่วามนะครับท่านผู้ชมใจเย็น นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเย็นจนกระทั่งว่าแม่ทำอะไรนี่ช้าไปหมดนะครับคำว่าใจเย็นในที่นี้ก็หมายความว่าควบคุมอารมณ์ได้ดีนะครับ ข้อที่3ครับเจริญภาวนา ภาวนาแปลว่าเจริญแปลว่าทำให้มีขึ้นทำให้ดีขึ้น อย่างเช่นเวลาเราไหว้พระสวดมนต์แล้วเนี่ยเราก็มาปฏิบัติจิตตภาวนาจะเป็น5นาที10นาทีก็แล้วแต่สะดวกนะครับ หรือท่านใดสะดวกที่จะภาวนาพุทโธ พุทโธ หรือ พองหนอยุบหนอก็แล้วแต่ตามสะดวกนะครับจะเป็น5นาที10นาทีก็แล้วแต่ครับท่านผู้ชมครับท่านบอกว่าการเจริญภาวนาเนี่ย ผมขออนุญาตยืม <laughs> คำพูดของครูอ้วนกันละกันเรียกกันว่าครูอ้วนคุณครูนิพนธ์นะครับ นิพนธ์ ท่านเป็นปราชญ์ล้านนาคนหนึ่งเลยทีเดียวท่านมีภูมิรู้ทั้งในเรื่องทางธรรมและทางสงฆ์มาก โดยเฉพาะพระสงฆ์นี่แม่ครูว่าในสุดยอดจริงๆแค่พระก้าวเท้ามาเนี่ยรู้เลยครับหลวงพ่ออะไรพรรษาเท่าไรอายุวัฒนมงคลเท่าไหร่แม่ครูอ้วนนี่สุดยอดเลยครับในการจำชื่อพระเถระและก็ข้อมูลของพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ในพื้นที่เวลาไปงานถ้ามีครูอ้วนไปอยู่เนี่ยไม่เหมือนกับยกตำราเลยนะครับท่านผู้ชมครูอ้วนท่านพูดไว้ว่าการปฏิบัติภาวนาน้อยนิด แค่ช้างกระดิกหูแค่งูแลบลิ้นก็เป็นมหากุศลแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเราปฏิบัติภาวนา จะเป็นหลังจากไหว้พระสวดมนต์ที่บ้านหรือว่าไปปฏิบัติธรรมที่วัดกันแล้วแต่นะครับท่านผู้ชมครับก็จะทำให้เรานะกลายเป็นคนที่มีปัญญา เรียกว่าเกิดปัญญา และก็คิดอะไรเนี่ยได้ง่ายขึ้นเพราะว่าพลังงานที่มันเกิดขึ้นจากภายในนี่แหละครับก็คือภาวนา ข้อต่อมาก็ครับการอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย การอ่อนน้อมถ่อมตนนี้ครับเป็นบุญนะครับท่านผู้ชม นึกถึงคำโบราณท่านพูดว่าไปมาลาไหว้ครับท่านผู้ชมครับ ไปมาลาไหว้ไปถึงก็สวัสดีครับก่อนจะกลับก็ผมขออนุญาตกลับก่อนนะครับสวัสดีครับอย่างนี้ครับมันเป็นความงดงามของกริยามารยาทครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นกริยามารยาทความอ่อนน้อมถ่อมตน ผู้น้อยต่อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ปฏิบัติต่อ ผู้น้อยตามวัฒนธรรมไทยเรานะครับท่านผู้ชมครับพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นวิธีการทำบุญอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเจอผู้น้อยที่เข้ามาแล้วทักทายเราแล้วเห็นกิริยางดงามสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับคุณพ่อท่านเกิดเมตตาไหมครับ สงสารท่านเกิดเมตตาไหมครับเข้ามาเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเห็นไหมครับ เป็นความงดงามซึ่งความงดงามที่เกิดขึ้นจากกิริยาหรือว่าตามวัฒนธรรมไทย ความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ปฏิบัติต่อผู้น้อยเนี่ยครับเป็นความงดงามซึ่งความงดงามเกิดขึ้นนั้นก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งครับความอ่อนน้อมถ่อมตนครับข้อต่อมาก็คือการช่วยเหลือสังคม การช่วยเหลือสังคมเนี่ย ผมอธิบายอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับว่าการช่วยเหลือสังคมเนี่ยไม่ได้จำกัดเฉพาะการให้ข้าวของสิ่งของให้ข้าวของเงินทองของมีค่า ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมคำว่าช่วยเหลือสังคมเนี่ยผม ให้คำจำกัดความไปว่า รวมถึงการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วย หรือที่เราคุ้นหูกันในปัจจุบันก็คือคำว่าจิตสาธารณะ เช่นเวลาเราจะไปทำงาน เจอขยะหรือว่าเจอถุงพลาสติกอยู่ข้างทางอยู่ต่อหน้าเราอ้าวถุงขยะอยู่ตรงโน้น เราก็หยิบจากถุงขยะตรงนี้เอาไปใส่ถัง นะครับหรือว่าเห็นขับรถไปเห็นต้นไม้กิ่งไม้มันหักขวางทางอยู่อ้าวจอดรถลากออกมาเพื่อให้มันไม่กีดขวางทางจราจรอย่างเนี้ยผมมองว่าเป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อีกประการหนึ่งนะครับคือการช่วยเหลือสังคมเพื่อให้สังคมเรานั้นน่าอยู่ถ้อยทีถ้อยอาศัยมีอะไรที่จะช่วยกันได้ก็ช่วยไม่จำเป็นต้องเป็นของ แรงก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ แรงก็ได้การช่วยเหลือนะครับเช่นวันนี้เขาไปตัดหญ้า ในหมู่บ้านเขาระดมคนไปตัดหญ้าเอ้าวันนี้เราว่างพอดีไปช่วยกันอย่างนี้ครับท่านผู้ชมเป็นการช่วยเหลือสังคมหรือบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ก็เป็นช่องในการทำบุญอีกวิธีหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับประการที่6ครับการให้ผู้อื่นมาร่วมอนุโมทนาบุญกับเราเราคุ้นเคยคำว่าปัตตานุโมทนามัยใช่ไหมครับ ก็หมายความว่าให้คนอื่นน่ะมามีส่วนร่วมกับบุญของเรา พูดให้ตรงก็คือมาแบ่งบุญกับเราด้วย เช่นวันนี้พี่ครับ ผมไปทอดกฐินที่วัดสิริมงคลป่าสักยาวมานะครับ ขอให้พี่มีส่วนแห่งบุญกับผมด้วยนะครับก็คือแบ่งบุญให้ ขอให้พี่ได้อนุโมทนาร่วมกันนะครับก็คือไม่เหนียวบุญ ไม่ทราบไม่ใช่ว่าโอ้วันนี้ไปทำบุญมาบุญกฐินบุญใหญ่บุญหลวงฉันไม่ให้ใคร กลายเป็นเขาเรียกว่าตนีบุญเนี่ยเหนียวบุญ ไม่ยอมแบ่งปันบุญให้กับใครเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เราไม่ทำอย่างนั้นเราไปทำความดีมาเราไปทำบุญมา เราไปรับสิ่งดีๆมาเราก็ช่วยเหลือเจือจานกันพี่ครับวันนี้ผมไปทำบุญมาขอให้พี่อนุโมทนากับผมด้วยนะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับท่านผู้ชมเรียกว่าปัตตานุโมทนามัย ถ้าเราปฏิบัติเป็นประจำปฏิบัติบ่อยๆผู้ที่ปฏิบัติในข้อเนี่ยท่านผู้ชมครับเขาเรียกว่าเป็นคนใจกว้าง ไม่ตระหนี่ทีเหนียวแม้กระทั่งบุญนะครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าปัตตานุโมทนามัย ท่านมักจะเห็นในคำเนี้ยมักจะได้ยินกันบ่อยก็คือเวลาเราไปร่วมพิธี ผมขออนุญาตผมใช้บ่อยนะครับเวลาผมไปเป็นพิธีกรในพิธีฌาปนกิจศพเนี่ย ท้ายที่สุดผมก็บอกว่าคุณพระศรีด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ความดีที่ผู้วายชนได้ก้างสมกระทำมาตลอดถึงบุญกุศลที่เหล่าพี่น้องญาติมิตรได้ทำกันในวันนี้ ขอให้ผู้วายชนได้มาปัตตานุโมทนาใหม่ก็คือมีส่วนร่วม หรือมาแบ่งบุญของผมในโอกาสนี้ด้วยนะครับอย่างเงี้ยท่านผู้ชมครับ ท่านบอกว่าคนที่ปฏิบัติอย่างเนี้ยแสดงว่าเป็นคนที่ เป็นคนใจกว้างนะข้อที่7ครับการอนุโมทนา คำนี้เราก็ได้ยินกันบ่อยนะครับท่านผู้ชมครับอนุโมผมก็ใช้บ่อยเช่นเดียวกันผมขออนุโมทนาด้วยนะครับสาธุนะครับท่านผู้ชมครับ และคำว่าอนุโมทนามันคืออะไรล่ะ คำว่าอนุโมทนาเนี่ยผู้รู้ท่านให้คำจำกัดความไว้ว่าการยอมรับยินดี รู้สึกชื่นชมในการทำความดีของผู้อื่น ไม่คิดริษยา อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปท่านผู้ชมครับ หรือว่าท่านผู้ชมไปตักบาตรเช้ามา พี่ครับวันนี้ผมไปตักบาตรพระสงฆ์จำนวน10รูปมาขอ พอบอกอย่างนี้พอผมได้ยินพี่บอกผมว่าพี่ไปตักบาตรพระสงฆ์มาผมก็บอกสาธุผมขออนุโมทนาด้วยนะครับ ซึ่งคำว่าอนุโมทนาผมชื่นชมพี่นะ ที่พี่ไปใส่บาตรมานะครับผมยินดีด้วยนะครับที่พี่ไปทำบุญมานะครับและผมก็ไม่มีจิตริษยาพี่เลยนะครับที่ไปทำบุญมาที่ไปตักบาตรพระสงฆ์มาซึ่งเข้าหลักในทางพระพุทธศาสนาคือคำว่ามุทิตาครับท่านผู้ชมครับในพรหมวิหาร4ใช่ไหมครับมุทิตาความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี เช่นเดียวกันครับการอนุโมทนาก็คือการชื่นชมยินดีในความดีที่ผู้อื่นกระทำนะครับ ข้อที่8ครับการฟังธรรมการฟังธรรมนี่เป็นบุญอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเขาเรียกว่าบุญเข้าทางหู บุญเข้าทางหูท่านอาจารย์พระมหาสง่าธีรสังวโรวัดผาลาดท่านชอบใช้คำพูดนี้บ่อย ผมเห็นด้วยกับท่านด้วยเรียกว่าบุญทางหูนะครับท่านผู้ชมได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า นอกจากจะได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วท่านผู้ชมครับอานิสงส์ของการฟังมีเยอะมากนะครับสุสูสังลภเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ฟังไปคิดไปพิจารณาไปท่านผู้ชมครับนอกจากจะได้บุญแล้วได้ปัญญาอีกด้วย ซึ่งในทางพระพุทธศาสนาถือว่าการฟังธรรมนะครับได้ความรู้ใหม่ บางอย่างเรายังไม่เคยฟังเลยนะครับ ได้บรรเทาความสงสัย บางครั้งเราสงสัยเรื่องโน้นเรื่องนี้พอได้ฟังพระคุณเจ้าบรรยายฟังผู้รู้ได้บรรยายอธิบายไขความกระจ่างนะครับ ได้ความรู้ใหม่บรรเทาความสงสัยทำจิตใจให้ตรงก็คือเนี่ยการฟังธรรมเนี่ยมันทำให้เราน้อมนำในทางไปน้อมนำไปในทางพระพุทธศาสนาก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับและที่สำคัญก็คือเราได้ปัญญาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งอานิสงส์ของการฟังธรรมเนี่ยก็ทำให้เรานั้นเข้าใจได้อย่างแจ่มแจ้งแจ่มชัดขึ้นโดยเฉพาะในหลักทางพระพุทธศาสนานะครับ ข้อที่9ครับการแสดงธรรม ซึ่งการแสดงธรรมเนี่ยมันไม่ได้จำกัดตีวงแคบเอาไว้เฉพาะว่าการแสดงธรรมต้องเป็นพระสงฆ์เท่านั้นนะไม่ใช่ครับ ซึ่งการแสดงธรรมเนี่ยถ้าใช้กับฆราวาสคือการบรรยายธรรม อย่างเช่นผมทำหน้าที่อยู่ในขณะนี้ผมก็อยู่ในลักษณะของการบรรยายธรรมคือมาอธิบายให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจว่าวิธีทำบุญทางศาสนามีอะไรบ้างวิธีการเป็นอย่างไรเมื่อบำเพ็ญแล้วจะได้อานิสงส์อย่างไรนะครับผมก็อยู่ในฐานะของการบรรยายธรรมเช่นเดียวกัน ผมก็ได้บุญด้วยในขณะที่มาทำ YouTube ทำคลิปอธิบายให้กับท่านผู้ชมได้ฟังด้วยนะครับท่านผู้ชมครับท่านบอกว่าอานิสงส์ของการแสดงธรรมเนี่ยก็จะได้รับการยกย่องสรรเสริญนะครับและก็ที่สำคัญก็คือว่าจะเป็นที่รู้จักของคนทั่วๆไปนะครับขออนุญาตท่านผู้ชมว่า ผมทำหน้าที่ตรงเนี้ย มาอย่างยาวนานเลยทีเดียว ก่อนที่จะทำ YouTube ผมก็รับราชการในตำแหน่งนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นในตำแหน่งของผมที่เรียกอนุศาสนาจารย์ก็เป็นตำแหน่งที่บรรยายธรรมเกี่ยวกับธรรมะเกี่ยวกับการเผยแพร่ธรรมทั้งหลายถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นผมก็ภูมิใจมากครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ชาตินี้ นอกจากอาศัยใบบุญผ้าเหลืองแล้วยังได้มีโอกาสนำความรู้ที่ตัวเองพอมีอยู่บ้างมาขยายต่อเนี่ยเป็นความภูมิใจมากนะครับท่านผู้ชมครับข้อสุดท้ายครับผมข้อสุดท้ายข้อที่10ก็คือการทำความเห็นให้ถูกต้องก็คือทิฏฐุชุกรรมก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับท่านผู้ชมอันไหนดี เราก็ทำอันไหนที่มันไม่ดีเราก็ไม่ทำก็แค่นั้นเองนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือวิธีการและช่องทางในการทำบุญ10ข้อที่นำมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับและทั้ง10ข้อนะท่านผู้ชมครับ เมื่อรวมกันแล้วทั้ง10ข้อเนี่ยจะได้อานิสงส์มากหรืออานิสงส์น้อยเนี่ยจะได้อานิสงส์มากหรืออานิสงส์น้อยเนี่ยขึ้นอยู่เหตุและปัจจัย3อย่างครับท่านผู้ชมครับ1ผู้รับ ก็คือถ้าเป็นพระภิกษุก็ประพฤติดีปฏิบัติชอบถ้าเป็นผู้อาวุโสหรือว่าเป็นคนทั่วๆไปก็เป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมเมื่อเราไปเอื้อเฟื้อเจือจานเขาเราก็จะได้บุญมากเช่นเดียวกัน ข้อที่2ก็คือของที่เราจะไปให้ก็ต้องเป็นของที่เราหามาได้ความบริสุทธิ์นะครับไม่ได้ไปคดโกงใครมาไม่ได้ไปเบียดเบียนใครมาเมื่อเรานำไปทำบุญก็อานิสงส์มากเช่นเดียวกันส่วนข้อที่3ก็คือผู้ให้คือตัวเราเนี่ยแหละท่านผู้ชมว่าเมื่อก่อนจะให้ จิตใจเราก็ต้องสะอาดบริสุทธิ์เบิกบานนะครับไม่ใช่หน้านิ้วคิ้วขมวดไปทำบุญนะครับมองใครก็ตาขวางไปหมดอย่างนี้ถือว่าได้บุญน้อยนะครับ ขณะให้ ทำไมจึงต้องกราบพระรับศีลก่อนเพื่อให้จิตใจเรานั้นสะอาดและบริสุทธิ์และก็ใจเย็นนะครับพร้อมที่จะทำบุญจึงต้องกราบพระและรับศีลก่อนนะครับและหลังจากให้แล้วกลับมาแล้ว ก็ต้องไม่เสียดายและไม่เดือดร้อนเพราะการให้นั้นนะครับจึงจะได้อานิสงส์มากนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับทั้ง10ข้อจะได้อานิสงส์มากหรืออานิสงส์น้อยอยู่ที่ผู้รับของและก็ตัวเรานะครับนี่คือวิธีการหรือช่องในการทำบุญในทางพระพุทธศาสนา10วิธีการ10ช่องทางที่นำมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรท่านผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับวันนี้ขออนุญาตนำช่องรุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับโชคดีมีความสุขกันทุกท่านครับผมสวัสดีครับ